สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวมัลลิกาประวันเตค่ะ
และดิฉันนางสาววรุณีบัวงามนะคะ พวกเราเป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดหนองป่าพง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ และด้านหลังของเรานี้นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถระนะคะ และพวกเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนี้กันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เรากันอยู่กันที่หน้าพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถระแล้วนะคะ
ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลย
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะไปสักการะพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชาของเราก่อนนะคะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะไปดูหุ่นขี้ผึ้งอยู่ที่ชั้น 3 กันค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะกี้คะแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อดีคะ
ค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมเจดีย์ค่ะ ซึ่งเป็นที่บรรจุอัฐิของพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชาของเรานั่นเองค่ะ ไปชมกันเลย
ค่ะ ไปดีกว่าค่ะ
ค่ะ เราจะมาสักการะพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชาก่อนนะคะ ค่ะ และนี่คือ
ค่ะ และในเจดีย์นี้นะคะ มีประตูทางเข้าทั้งหมด 4 ด้านค่ะ
ค่ะเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ โอกาสหน้าพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย